ออกมาแล้วนี่ไงอนาคอนด้าเป็นไงออกมาแล้วครับนี่ครับพอเราทำการฉีดเนี่ยเนี่ยเห็นว่ามันจะค่อยๆออกมากันเห็นไหมไอ้พวกนี้มันไม่ใช่อะครับผมนี่ครับงูตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับผมยาวน่าอยู่ประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับอย่าท่านผู้ชมนะ ทำการฉีดใต้ถุนบ้านเถอะครับนะนั้นอนาคอนด้าตัวนี้มันจะออกมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นกันจัดๆเลยนะครับผม ผมเฮียบอมจ๊กมกการันตีครับนะฉีดโฟมใต้ถุนบ้านเถอะครับไม่งั้นอนาคอนด้ามันจะเลื้อยออกมาแบบนี้น่ากลัวมากครับกลัวไหมผมก็กลัวนะช่องทางติดต่ออยู่ตรงนี้ไปดูใต้คอมเมนต์ด้วยไปดูอนาคอนด้าต่อครับ
ทุกอย่างใจ ลอยน้ำต้องสบายใจ แค่ลอยน้ำเทคโนโลยีก้าวไปอยู่มองจะไทยไม่ต้องรอใคร ต้องการแพลอยให้คำปรึกษา ทุนลอยน้ำราคาดีทุกครา บริการไวทันใจทั่วหน้า เฮียบอมจะไทยไม่ต้องรอไกลต้องการแพลอย